องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติทนงองอาจสามัคคีเพื่อศักดิ์ศรีปวงชนเพื่อนร่วมชาติไทยความเหลื่อมล้ำถูกกดขี่โดนรังแกเราพร้อมร่วมใจองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติไทย
คลิปที่ 1 ระเบียบข้อบังคับขององค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ National Rescue Organization หมวดที่ 1 ความทั่วไป ที่มาขององค์กร จากปฏิญาณว่าด้วยสิทธิมนุษยชนสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ ให้ความสำคัญในเรื่องการส่งเสริมและการคุ้มครองขั้นพื้นฐานทั้งปวงที่ทุกประเทศทั่วโลก ภายใต้การรับรองของสหประชาชาติ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช 2560 ที่มีผลบังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน จึงได้บัญญัติในเรื่องดังกล่าวเป็นกฎหมายแม่บทในมาตรา 4 41 42 63 78 เป็นกฎหมายที่ใช้ในการปกครองราชอาณาจักรไทย กลุ่ม NCO 4 เหล่าทัพ Non Commissioned Officer for Forces เป็นกลุ่มของเพื่อนพี่น้อง NCO 4 เหล่าทัพ ได้แก่ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจ ผู้มีอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักประชาธิปไตย ภายใต้การปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคนไทยที่ผ่านอุปสรรค มีประสบการณ์รับใช้ชาติมาทั้งชีวิต ด้วยความเสียสละอุทิศตนเพื่อความผาสุกของคนทั้งประเทศ อีกทั้งกลุ่มดังกล่าวมีความเชี่ยวชาญการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อก่อให้เกิดความสามัคคีและความมั่นคงภายในชาติ จึงเกิดแนวคิดการรวมตัวกันขึ้นของกลุ่ม NCO Thai Forces เป็นการรวมตัวของรุ่นพี่รุ่นน้อง NCO 4 เหล่าทัพ ร่วมกับภาคประชาชนข้าราชการพลเรือนทุกหมู่เหล่า จึงอยากมีส่วนร่วมในฐานะเป็นคนไทยคนหนึ่ง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำปัญหาความไม่เป็นธรรมในสังคม จึงมีแนวคิดที่จะตั้งกลุ่มเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เกิดจากผู้มีอิทธิพล เกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมกันใช้ช่องว่างของกฎหมายนำมาใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง จนทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย ปัญหาที่เกิดขึ้นจากความเหลื่อมล้ำในเรื่องของสิทธิมนุษยชน ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งได้บัญญัติไว้ องค์กร NRO เป็นองค์กรอิสระ เป็นองค์กรเพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นองค์กรที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับหน่วยงานของภาครัฐ ที่มา องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ NRO จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2560 ที่มีผลบังคับใช้ในการปกครองราชอาณาจักรไทยถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์ ภาคการมีส่วนร่วม รวมใจช่วยกันคิด พิทักษ์สิทธิ ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมาภิบาล รวมใจประสานต่อต้านความเหลื่อมล้ำ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่ถูกรังแก ถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคม ผดุงความยุติธรรม นำพาประเทศไทยให้เกิดความผาสุกร่วมกัน พันธกิจ สร้างเครือข่าย NRO และเครือข่ายภาคประชาชน รวมทั้งเครือข่ายข้าราชการ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม รวมทั้งการต่อต้านการทุจริตการรักษาสิทธิของประชาชนเพื่อเป็นรากฐาน ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้จักตนของตนเอง และของกลุ่มองค์กร NRO เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นมา ข้อ 1 องค์กรนี้มีชื่อว่าองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ ย่อว่าอก.ชปช. ชื่อภาษาอังกฤษ National Rescue Organization ย่อว่า NRO ข้อ 2 เครื่องหมายตาสัญลักษณ์ขององค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ มีลักษณะเป็นวงกลมสองวงซ้อนกัน มีข้อความภาษาไทยอยู่ในวงกลมด้านบน องค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ มีข้อความภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่าง National Rescue Organization มีความหมายเดียวกัน คือองค์กรช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ ขยายความได้คือเป็นองค์กรมีไว้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติไทย ที่ได้รับความเดือดร้อน ถูกข่มเหง รังแก ถูกเอารัดเอาเปรียบ ไม่ได้รับความเป็นธรรม จากผู้มีอิทธิพล จากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ร่วมกันใช้ช่องว่าง ของกฎหมายกระทำกับผู้อื่นที่ด้อยกว่า หรือผู้ด้อยโอกาสในสังคม จนทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย กลายเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม สัญลักษณ์ปืนยาวไขว้กันมีดอกจันวางอยู่ตรงกลาง ความหมายคือเป็นสายเลือด NCO สี่เหล่าทัพ ผ่านการอบรมศึกษาจากสถาบันลูกผู้ชาย มีความชำนาญการใช้ยุทโธปกรณ์ ยุทธวิธีในการป้องกันประเทศ สัญลักษณ์ดอกจันมีอยู่ 8 แฉก ความหมายคือ มีอยู่ทุกทิศทุกภาคของประเทศไทย รวมพลังร่วมมือกันช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติ ที่ได้รับความเดือดร้อน หรือผู้ด้อยโอกาสที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคม ร่วมกันเป็นหมู่คณะ แถบแพรสีเขียวมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษสีแดง NCO Thai Forces รองรับสัญลักษณ์วงกลมความหมายคือกลุ่มพลัง NCO 4 เหล่าทัพทั่วประเทศไทย พร้อมใจกันช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติไทย
ร้อนของทุกท่านเรามุ่งมั่นฝ่าฟันไป เพื่อสิทธิความเป็นธรรมพี่น้องไทย